ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีท่านเอกสยามครับ เข้ามาเป็นคนแรกนะผมวันนี้ก็เราก็จะได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องแหละนะพระพุทธรูปพระบูชา จะมีการกล่าวถึงพระเครื่องพระบูชาด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ซากอารยธรรมนะซากอารยธรรมที่เราจะสามารถใช้ข้อเท็จจริงในการนำพิสูจน์ได้แล้วบังเอิญเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องนึง นะที่ เกี่ยวกับทวาราวดี ทวาราวดีคืออะไรนะ ทวาราวดีนี่คืออะไร ทวาราวดีเนี่ย จะบอกว่าเป็น ถ้าในความรู้ของผมนะผมไม่เกี่ยวกับใครอื่นเลยนะความรู้ของผมนะ ทวาราวดีเนี่ยมันก็คือเมืองหลวง ของสยามประเทศ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะพูดเรื่องทวาราวดี เราไม่ได้หมายถึงว่าประเทศทวาราวดี เราหมายถึง เรื่องของ จังหวัดมันเป็นจังหวัดหนึ่งในสยามอยู่แล้วแต่ทวาราวดีเป็นหนึ่งในเมืองหลวง หลายๆเมืองของสยามไงอย่างเมืองพระนครก็ใช่ทวาราวดีก็ใช่ แล้วก็ กรุงเทพมหานครก็ใช่ มันจะเป็นในลักษณะนี้ มันก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเมืองหลวงของสยามประเทศ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น อารยธรรมทวาราวดีเนี่ยตามที่นักประวัติศาสตร์เขาเข้าใจกันเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่12ถึง19ถึง16โอเคโทษที12ถึง16เขาเข้าใจกันอย่างนี้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราค้นพบแล้วเนี่ยถ้าเราไปมองในเรื่องของการเป็นสยามประเทศ สยามประเทศอ่ะมันเกิดมาเมื่อตั้ง สมมติ 5,000 ปีที่แล้วที่บ้านโนนวัดน่ะ ผมก็ไม่ได้อัปเดตเห็นเขาบอกว่า 3,700 กี่ปีก็ไม่รู้ นั่นแหละอย่างน้อยอ่ะ 3,700 กว่าปีนั่นน่ะ สยามประเทศมันมีแล้ว ประเทศที่เราไม่ใช่คนป่าคนดอยคนดงที่อพยพมา สร้างอารยธรรมกับหลุมศพแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ที่นี่นะมานานมาก ดินแดนเมืองพันเมืองเนี่ยนะเราอยู่ที่นี่มานานมากซากศิลปะอารยธรรมหม้อไหที่มันทิ้งหลักฐานตัวอักษร ให้เราได้ เห็นได้ค้นพบได้นำพิสูจน์ได้แล้วในวันนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าหนึ่งเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้อพยพมาจากเทือกเขาอันไต หรือมาจากต่างดาวหรือเกิดจากกระบอกไม้ไผ่แล้วอยู่ที่นี่เราเป็นสารตั้งต้นเราเป็นคนตั้งต้นของ เมืองพันเมืองของอุษาคเนย์นะ เราอยู่ที่นี่หลักฐานน่ะ มันบันทึกจารึกไว้จากซากหม้อซากโบราณซากศพ โครงกระดูกนะเราอยู่ที่นี่ผมก็ยังเน้นว่าเราอยู่ที่นี่สยามมีอายุมากกว่า 3,000 ปีเป็นอย่างน้อยแหละนะ ไม่ใช่800 3,000 กว่าปีแต่ว่าเราจะส่วนมากเราจะไม่ได้พูดถึงสยามประเทศเรา ก็เหมือนกับกษัตริย์สถาบันเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงในเรื่องราวของบันทึกต่างๆแต่เราอ่ะจะพูดถึงอย่างเมืองหลวงกรุงเทพกรุงเทพวันหนึ่งเราจะได้ยินคนพูดกรุงเทพมากกว่าพูดไทยแลนด์ ก็เหมือนกันสมัยก่อนการค้าขายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไปบางกอก นี่บอกไปสยามไม่ใช่ก็ไปบางกอกก็ไปเมืองหลวงไปเมืองพระนครนะ ไม่ได้บอกไปไทยแลนด์ไทยแลนด์ดังนั้นเราจะไม่ได้ปรากฏว่าไทยแลนด์ หรือว่าสยามไงนะ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นคือ ไอ้ตรงนี้ผมบอกแล้วไงผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นทวาราวดีคือเมืองหลวงของสยามนะเวลาต่างช่องต่างชาติจะมาเนี่ยก็จะพูดถึงว่า จะไปเทเลโปตีไป ทวาราวดี ไป ทวาราวดีนะ เป็นชื่อเมืองหลวงที่พูดจนติดปากของคนในขณะที่เมืองอื่นๆก็มีแต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงอย่างวันหนึ่งเราจะพูดถึงราชบุรีไหมเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเราก็พูดถึงกรุงเทพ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 และก็กรุงเทพ เป็นส่วนใหญ่ ถูกไหม ทวาราวดีก็เป็นเมืองหลวงของสยาม นะดังนั้นเนี่ยศิลปะ ทวาราวดีเนี่ยมันก็กระจายอยู่ทั่วไปหมดนะตั้งแต่นครปฐมไป หริภุญชัยไป ลพบุรีไปของมันหมดและสยามเนี่ยมันจะมีอารยธรรมแบบว่าต่อเนื่องยาวนาน มันไม่ใช่ว่าไอ้นู่นกระโดดเข้ามาทีไอ้นี่กระโดดเข้ามาทีไอ้นี่ไปตีกับไอ้นั่นไอ้นั่นเปลี่ยนยุคเป็น ศาสนานี้เข้ามาก็เลยเปลี่ยนการนับถือเป็นอย่างงู้นอย่างนี้วัฒนธรรมอารยธรรมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาไม่ใช่เลยนั่นมันเป็นความคิดที่ผิดๆของนักประวัติศาสตร์ชาติไทย นะดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะเผอิญผมเข้ามาดูคลิปนี้ นะก็เป็นของท่านเดิมอ่ะซึ่งผมก็ไม่ได้เจตนาหรืออะไรกับท่านหรอกนะแต่ว่า ผมมาดูว่า คลิปนี้เขาลงไว้เมื่อ9 เดือนที่แล้วแล้วมันมีอยู่ ผมก็ได้ไปตอบคอมเมนต์นี้ด้วยเมื่อเดือนที่แล้วแต่ก็ไม่มีคอมเมนต์ตอบกลับไม่มีอะไรเหมือนไร้ตัวตน ยังไงก็ไม่รู้แต่ช่างมันเถอะนะผมไม่ได้สนใจหรอกเพียงแต่ว่า เวลาผมแสดงคอมเมนต์เนี่ยผมก็ไม่ได้หมายความว่าให้คนที่อธิบายหรือว่าเจ้าของโพสต์หรือจะอะไรเงี้ย มาตอบมาอะไร เสมอ ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้อะไรเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาอ่านน่ะ คนที่เข้ามาฟังอย่างเนี้ย ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันได้ว่าสิ่งที่ผมรู้ผมเข้าใจจากหลักฐานที่ผมค้นพบนั้นน่ะมันจะ ปฏิปต่อเรื่องราวกันยังไงแล้วมันจะนำพิสูจน์เรื่องราวของสยามประเทศได้ยังไงแล้วข้อสรุปของผมเนี่ยอย่างน้อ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 ยเนี่ยมันวางอยู่บนข้อเท็จจริงตามที่มันสิ่งนั้นมันเป็นน่ะเวลาผมพูดอะไรผมถึงต้องแสดงหลักฐานหักล้างประกอบหรือว่าให้มันเป็นที่เชิงประจักษ์ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีน้ำหนักนะมันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้แหละและเรื่องราวต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะสถาบันกษัตริย์สถาบันผู้ปกครองชื่อผู้คนชื่อเมืองชื่อ รัฐชื่อแม่น้ำชื่ออารยธรรมชื่อมันชื่อสยามหมดเลยนะ ชื่อสยามแบบสยามเป็นพวกสยามหมดเลยในเมืองพันเมืองเนี่ยแล้วเราก็จะมี การใช้ภาษาไหม12ปันนาเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ภาษาไทยรู้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นภาษาตกค้างและคนก็ตกค้าง นะ จากการเส้นแบ่งดินแดนที่เราบอกอะพอเรามามีดินแดนเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนสองฝั่งก็ถูกแยกออกจากกันใช่ไหมด้วยเส้นเขตแดน ก็ไม่มีอะไรแต่ความเป็นจริงแล้วในสมัยก่อนมันไม่มีเขตแดนนะสยามมีเมืองพันเมือง ฟิลิปปินส์จรดอินเดีย มีคนสยามอยู่มีพวกสยามอยู่มีอารยธรรมสยามอยู่ มีอารยธรรมที่คนสยามขึ้นไปสร้างเอาไว้อะ อยู่ในดินแดนพันเมืองนั้นแล้วก็นำพิสูจน์ได้เนี่ยผมก็ทยอยนำพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นอินเดียก็ไปมาแล้วนะ มีอีกหลายๆที่ก็พาไปแล้วนะ ทีนี้เนี่ยไอ้คอมเมนต์เนี่ยผมคอมเมนต์ไว้เมื่อ1 เดือนที่แล้วซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่วันนี้มาผมก็ยังเนี่ยมานั่งอ่านก็ยังอ่านไม่จบพอดีมาเจอตรงนี้แล้วมันน่าสนใจไหมแล้วมันมีเรื่องของโบราณวัตถุโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองแล้วว่ามันจะเกิดประโยชน์ในการเรียนรู้กับเพื่อนๆได้นะก็เลยว่า เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูดีกว่านะในคอมเมนต์เดี๋ยวผมขอกลับกล้องนะ เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยผมก็ไม่ใช่ไม่ตอบนิดเดียวนะผมก็ตอบเยอะนะ เกี่ยวกับ เคสเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูกันแล้วกัน คือว่าเราก็ คร่าวๆมันก็คือสาระสำคัญมันก็คือเราก็อย่าไปเชื่อ อะไรทั้งสิ้นจากการรับฟังรับอะไรมาอย่างเงี้ย เราควรจะค้นหาความจริงเพื่อให้ความจริงนั้นได้ตอบตัวเอง นะครับตอนนี้พอเราดูขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นท่านเดิม ที่ 2-3 วันนี้ที่เราพูดถึงท่านอยู่นะท่านกำลังจะพูดเรื่องของอาณาจักรทวาราวดีเกิดขึ้นในภาคกลางของประเทศไทยประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 แต่ แล้วทวาราวดีใช่สยามไหมเราไม่ได้คำตอบนะ ทวาราวดีใช่สยามไหม เราไม่ได้คำตอบจากสิ่งที่นักประวัติศาสตร์จะให้เรา ท่านเอกสยามบอกเขมรมันอ้างว่าจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเคยเป็นของเขมร เพราะคนพูดเขมรได้แต่คนไทยไม่เคยเคลมว่าเขมรเป็นคนไทยทั้งที่มันพูดไทยได้ทั้งประเทศครับ เขมรไม่ใช่คนไทยอ่ะเขมรเป็นทาสอพยพมาเป็นคนละเผ่าพันธุ์นะเป็นอีกเผ่าหนึ่งจะบอกว่าชนร้อยเผ่าก็ได้แต่เขาเป็นเผ่าที่สุดท้ายเลยก็คือ สำหรับไว้ใช้งานนะ ทีนี้ คนสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษเขาไม่ได้พูดเขมรเขาก็พูดภาษาขอมดั้งเดิม คนบุรีรัมย์ศรีสะเกษหรือว่าคนอะไรนะ สุรินทร์นะ เขายังบอกเลยเขาคุยบางทีเขาก็คุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เหมือนกับภาษาอีสานตรงโคราชแล้วถ้าใครไม่ถนัดภาษาโคราชก็ฟังภาษาโคราชยากเหมือนกันนะ คนเพื่อนผมเป็นสุรินทร์เขาบอกว่าเขาก็ฟังไอ้นี่ไม่ออกฟังภาษาเขมรไม่ออก มันก็จะมาตีเหมารวมซึ่งเราอะไม่เข้าใจคนสุรินทร์เขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดภาษาอะไรอยู่ ไอเราก็ไม่เข้าใจว่าภาษาที่คนสุรินทร์ศรีสะเกษพวกนี้พูดไม่เหมือนเราเนี่ยตกลงมันเป็นภาษาเขมรไหมเพราะเราก็ฟังเขมรไม่รู้เรื่องเราฟังคนสุรินทร์ไม่รู้เรื่องฟังคนศรีเกษไม่รู้เรื่อง มันอาจจะเป็นภาษาคล้ายๆกันก็เหมือนกันก็ได้เรานั่นคือความเชื่อของเราเอง ไอ้พวกนี้มันก็เห็นช่องไง หนึ่งช่องที่ว่ามันก็จะเคลม เพื่อจะลุกเข้ามาว่ามันมีคนเขมรอย่างนี้แหละมีคนเขมรแล้วทำไมเราไม่นับถือว่าเป็นคนไทย มันคนละพวกกันนะคนละส่วนกัน แล้วพวกคุณทำตัวอย่างนั้นเราอยากจะเป็นเพื่อนนักนี่เราอยากจะเป็นพวกด้วยนักนี่นะเคลมแม่งหมด นะโอเคดังนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่าอาณาจักรทวาราวดีเนี่ยมันเกิดขึ้นในภาคกลางของประเทศไทยก็จริงใช่สยามไหมไม่บอก ประมาณพุทธศตวรรษที่12ถึง16มันมีอารยธรรมนี้เกิดขึ้นในภาคกลางที่เป็นสยามประเทศแต่มันไม่ใช่ อารยธรรมสยามสยามไม่มีอารยธรรมเลย แล้วทำไมมันมาถึง16มันก็อย่างนี้แหละแล้วก็เขมรมันก็เข้ามาอ้างว่าเขมรมันเข้ามา16ต่อไปแล้วเราก็แยกออกจากเขมรพอ19เราก็แยกออกจากเขมรเห็นไหมแล้วทวาราวดีเป็นอารยธรรมของใครของสยามประเทศไหมหรือของชาติไหน ไม่มีคำตอบ นะ มันไม่มีคำตอบไง ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าสยามอ่ะไม่เคยมีตัวตนอยู่ก่อนพุทธศตวรรษที่19หรือ18เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละมันได้ข้อสรุปกันมาแบบนี้แหละ แล้วก็ทำให้เรามึนงงอยู่แบบนี้แหละ นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปฟังกันแล้วเดี๋ยวตรงช่วงกลางๆเขาจะมีพระพุทธรูปให้เราดูและเดี๋ยวเราจะไปนำพิสูจน์ว่าอารยธรรมทวาราวดีเนี่ยเราก็ไม่รู้พวกไหนไง แต่มันใช้ตัวอักษรไทยอยู่ใน ซากอารยธรรมเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็จะได้ข้อสรุปกันแล้วกันโอเคเราไปฟังกันครับ ไปรับฟังท่านต่อ
ตวรรษที่ 16นะก็หลายร้อยปีอยู่นะนี้ขอบเขตของอาณาจักรทวารวดีเนี่ยอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยก็จะมีข้อสันนิษฐานตามมาว่าเมืองหลวงอยู่ตรงไหนศูนย์กลางอยู่ตรงไหนก็จะเป็นข้อถกเถียงกันอย่างยาวนานณปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อยุติแต่ในทางหลักฐานทางโบราณคดีและศิลปกรรมเนี่ยเราสามารถจะลงความเห็นได้ ในเบื้องต้นว่าศูนย์กลางจริงๆที่เราพบหลักฐานรุ่นเก่าสุดจริงๆเนี่ยก็คือบริเวณเมืองอู่ทองเนี่ยนะฮะที่มันมีความ
คืออย่างที่ผมบอกว่า ทวาราวดีเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเมืองหลวงของสยาม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราถามว่าอ้าวแล้ว เมืองหลวงของทวาราวดีอยู่ตรงไหน มันก็เท่ากับว่าเราถามว่า เมืองหลวงของกรุงเทพมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เนี่ยมันเป็นคำถามแบบนี้เลย แล้วกรุงเทพเนี่ยเมืองหลวงกรุงเทพมันอยู่ตรงไหนอ่ะ สวนจตุจักรป่ะใช่ไหม มันก็เลยดูแบบว่า เราไม่เห็นสยามประเทศไงถ้าเราเห็นสยามประเทศเราจะรู้ว่า ทวาราวดีเป็นส่วนหนึ่งในพันเมืองของสยามประเทศแต่ที่สำคัญที่เรียกกันกล่าวขานถึงทวาราวดีทวาราวดีเนี่ย ก็คือเรื่องของ การเป็นเมืองหลวงนะโอเค
เชื่อมต่อของหลักฐานตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์หลักฐานในยุคแรกๆที่มีการรับวัฒนธรรมทางศาสนาเข้ามาเนี่ยนะฮะเราก็เชื่อว่า ชุมชนแรกๆของทวาราวดีอาจจะเกิดที่บริเวณอู่ทองแล้วก็ค่อยๆขยายกว้างขึ้นนะเรา
จริงๆอะถ้าถามผมเนี่ยระหว่างอู่ทองกับนครปฐมนครปฐมเนี่ยจะเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าแล้วติดชายทะเล อู่ทองนี่ก็ติดชายทะเลสุพรรณนี่ติดชายทะเลแต่ว่า มันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราจะเข้าใจข้อเท็จจริงความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือคำว่านครปฐม เวลาเราเริ่มหัดเรียนหัดตั้งทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกปฐมบทปฐมวัย ปฐมภูมิปฐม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 และก็ปฐม มันก็แปลว่าอันนี้แหละมันเป็นภาษาไทยเรามาต่อเนื่องมาตั้งยาวนานแล้ว นครแปลว่าเมืองปฐมแปลว่าเริ่มต้น อีกอย่างหนึ่งนครปฐมเนี่ยเราพบ อารยธรรมโบราณสมัยทวาราวดีหรือก่อนหน้าอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยข้อสันนิษฐานเนี่ยบางทีมันจะต้องย้อนกลับไปที่จุด ชื่อของเมืองด้วย มันก็จะได้ให้คำตอบได้ดีขึ้น นะอย่างน้อยมีนครปฐมมีเจดีย์นครปฐมมีพระปฐมเจดีย์เห็นไหม พระปฐมเจดีย์ ปฐมก็แปลว่าเจดีย์แห่งแรกไงพระปฐมเจดีย์ ถูกไหมเราก็ลองแปลความหมายดูอารยธรรมที่พบเจอทวาราวดีใน นักเมืองนครปฐมนี่เยอะมากนะ แต่นักประวัติศาสตร์บอกหาหลักฐานหาข้อเท็จจริงหาคำตอบอะไรมากไม่ได้มากนะในอารยธรรมสมัยทวาราวดีนะ
ก็จะมาพบเมืองที่มันมีความชัดเจนของ วัฒนธรรมทวารวดีที่ใหญ่มากก็คือนครปฐมหรือเมืองนครชัยศรีเนี่ยนะฮะที่มันมีทั้งตัวเมืองที่มีความขนาดใหญ่มากนะพบโบราณสถานเป็นจำนวนมากโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากแล้วก็หลายอย่างเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มันมีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะฮะรวมทั้ง มีการพบจารึกด้วยนะเราก็เลยเชื่อว่าเมื่อชุมชนขยายใหญ่ขึ้นศูนย์กลางอาจจะเปลี่ยนมาที่นครปฐม
อืมอืม
นี่ก็จะมีอีก
อย่างที่ผมบอกอะนครปฐมอ่ะ นะ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันก็ประกอบด้วยเมืองเมืองเมืองหลายๆเมืองหลายๆเมือง แล้วก็ มันต้องมีประเทศอ่ะมันจะอยู่กันคนละโลคนละพายคนละฝักคนละฝ่ายคนละฝั่งคนละฝาไม่ได้มันจะต้องมีผู้นำสูงสุดอะไรของเขาอ่ะ นะตอนนั้นมันมีแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่านักประวัติศาสตร์เราไม่เข้าใจจากบันทึกจีนอ่ะนะ เราก็พบอยู่แล้วว่าเขาบอกมีกษัตริย์ผู้หนึ่งปกครองเมืองพันเมืองมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเทียบเท่าจีน ฐานันดรศักดิ์ของกษัตริย์ผู้นั้นเทียบเท่าฮ่องเต้แห่งทะเลจีนใต้ นะนั่นแหละคือสยามเพราะมีสยามประเทศเดียวเท่านั้นแหละที่ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีทวาราวดีไม่เคยส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีนะเขาไม่ได้ไปในนามของจังหวัดเขาจะไปในนามของประเทศก็คือสยามเสียม เสียม เสียมเสียนเสียมหลอกกกนั่นแหละคือสยามที่จีนบันทึกถึงประเทศเดียว ที่อยู่ติดกันกับจีนนะมีประเทศเดียว สยามนะ
ข้อหนึ่งว่าเอ๊ะเป็นเมืองละโวหรือลพบุรีด้วยหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้น
เห็นไหม ทวาราวดีอ่ะมันเป็นอย่างที่ผมบอก มันเป็นเมืองหลวง มันเป็นของลพบุรีด้วยไหมลพบุรีรวมอยู่ด้วยไหมอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเมืองทวาราวดีมันเป็นเมืองหลวงแต่ว่าละโวลพบุรีนครชัยศรีหรือสิงห์บุรี ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอาณาจักรอาณาจักรมันแปลว่าจังหวัดมันถูกรวมด้วยละโวเป็นกองทัพบกของสยาม ควบคุม ดินแดนอาณาจักรอาณาเขตบนพื้นดินนะ ถ้าศรีวิชัยอ่ะเขาจะคุมทางทะเลอันนี้นะ ทั้งสองอย่างขึ้นตรงอยู่กับกษัตริย์สยาม
โวหรือลพบุรีเนี่ยอาจจะเป็นเมืองในร่วมสมัยการมี
ละโวหรือลพบุรีอาจจะเป็นเมืองร่วมสมัยกันใช่เขาเป็นเมืองทวาราวดีไม่ต้องอาจจะเพราะว่าพระปรางสามยอดเป็นศิลปะทวาราวดีนะ ง่ายๆแล้วก็หลักฐานบางอย่างเช่นศิลปะประติมากรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย ในลพบุรีก็เป็นประติมากรรมสมัยทวาราวดีอยู่แล้วคือทวาราวดีอย่างที่ผมบอกอย่างสยามเราเงี้ยเราก็มีการสร้างพระพุทธรูปมีสร้างอะไรในยุคของทวาราวดีเราก็สร้างในยุคของเมืองพระนครเราก็สร้างในยุคของไหนๆเราก็สร้าง มันเป็นอารยธรรมสยามประเทศไงแต่ทวาราวดีเนี่ยมันเป็นเมืองอ่ะเมืองหลวงในตอนนั้นน่ะ
ฒนธรรมร่วมสมัยกันคือแบบทวารวดีแต่ตัวละโวเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางของอีกอาณาจักรหนึ่งที่เรียกว่า
ละโวที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยละโวเป็น อาณาจักรใช่ละโวไม่ได้เป็นประเทศละโวเป็นอาณาจักรแต่มีแม่ทัพที่ปกครอง ดูแลทางบก เขาไม่ได้มีอะไรร่วมกันหรอกเขาอยู่ภายใต้ สยามประเทศนั่นแหละจักรวรรดิสยามน่ะละโวอยู่หนึ่งในนั้นนะทวาราวดีเป็นเมืองหลวงซึ่งละโวก็รู้จักไงทุกคนก็ต้องรู้จักแม้กระทั่งกษัตริย์สยามแต่พวกนักประวัติศาสตร์เรามันไม่รู้จักสยามไง
ปุระก็ได้เนี่ยในข้อถกเถียงลักษณะนี้ก็จะมีอยู่คือโดยสรุปของการศึกษาเรื่องความเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเนี่ยนะฮะเราก็ตอบ อะไรได้ไม่ค่อยชัดเพราะ
เห็นไหมโอเคอันนี้ท่านอะไรนะท่านดร.ศักดิ์ชัยท่านศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ชัยสายสิงห์ท่านก็บอกว่าเราหมายถึงว่าคำว่าเราก็ตอบอะไรไม่ได้ชัดเพราะว่าเขาไม่เห็นสยามไง นักประวัติศาสตร์ไม่เห็นสยามและไม่เคยพูดถึงสยามซึ่งปกครองละโวปกครอง นครปฐมปกครอง หลายๆเมืองอู่ทองสุพรรณบุรี นครศรีธรรมราชหรืออะไรแบบเนี้ยทั้งศรีวิชัยทั้งมีกษัตริย์สยามปกครองอยู่องค์เดียวไงตามที่บันทึกจีนเขียนไว้ตอนนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ยวัฒนธรรมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมอารยธรรมของสยามประเทศแต่มันจะเป็นศิลปะไหนอ่ะศิลปะลพบุรีศิลปะนครปฐมศิลปะ ศรีวิชัยก็แล้วแต่แต่ว่า มันเป็นอารยธรรมสยามประเทศในยุคทวาราวดีเราต้องใช้คำพวกนี้ถึงจะถูกต้องในการเขียนหรือว่าทำเรื่องเชิงวิชาการอะไรก็แล้วแต่หรือการนำเสนออย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้ข้อสรุป แล้วเวลาถ้าท่านพูดอย่างนี้เนี่ยท่านเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีความรู้ท่านบอกว่าก็ไม่ได้สามารถสรุปได้ และคนฟังอย่างพวกเราเนี่ยพอฟังไปฟังไปแม่งเราก็สรุปไม่ได้แล้วเพราะ <laughs> เขายังสรุปไม่ได้เลยแต่เขาเชื่อว่านะ มันอาจจะแล้วก็มันประมาณว่าก็คือว่าเราก็คิดว่านะมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้เมืองนี้น่าจะอยู่อย่างนั้นเมืองนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยความเชื่อแม่งเต็มพื้นที่เลยเราไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร และอย่างหนึ่งไม่เห็นสยามไงไม่มีทางเห็นสยามไม่รู้ว่ามันมีประเทศสยามมีกษัตริย์สยามปกครองไอ้เมืองพวกนี้อยู่พันเมือง
ของเอกสารอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยพบนะเราก็สันนิษฐานจากขนาดของเมืองการพบโบราณสถานโบราณวัตถุเป็นจำนวน
และอันนี้คือเขาก็จะไปพบหลักฐานโบราณวัตถุ ใช่ไหมไม่พบเอกสารไม่อะไรอ่ะดังนั้นเนี่ย พอเราพบโบราณสถานโบราณวัตถุประติมากรรม เราก็สันนิษฐานไงเห็นไหมทีนี้ไอ้คำสันนิษฐานเนี่ยมันก็ไม่เห็นสยามอีกแล้วสันนิษฐานถูกหรือผิด เห็นไหมมันสันนิษฐานถูกหรือผิดอ่ะ เขาก็บอกแล้วเขาไม่รู้เขาก็ได้แต่สันนิษฐาน ปัญหาอยู่ก็คือพอสันนิษฐานปุ๊บ สุดท้ายกลายเป็นเขมรมั่งกลายเป็น ได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียจากลังกาจากพม่าจาก เฮ้ยนี่มันอารยธรรมสยามทำไม ก็เพราะความไม่รู้ไงแต่ไม่รู้เนี่ยความไม่รู้เนี่ย มันไปตีความหมายกันมันไปสันนิษฐานเชื่อกันเนี่ยกลายเป็นเราหาสยามไม่เจอนะไอเรื่องของเรื่องที่ผมมาพูดเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละมันหาสยามไม่เจอเพราะไอความเชื่อมันเชื่อไว้ผิดกันไง นะ
อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องของชุมชนว่ายุคหนึ่งอาจจะมีกษัตริย์ที่มีอำ
มันอาจจะเป็นเรื่องของชุมชนอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้มันอาจจะมีเรื่อง มันอาจจะมันน่าจะมัน ตายหาแล้ว
นาจสามารถปกครองดินแดนได้มากแต่ยุคหนึ่งก็อาจจะแยกกันปกครองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีเมืองทวารเนี่ยเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากในภาคกลางแล้วก็ค่อยๆ
ถ้าเราฟังไปเนี่ยเราจะพบคำว่าอาจจะอาจจะเชื่อว่าอาจจะเชื่อว่า และมันน่าจะคิดว่าเชื่อว่า แต่ไม่เห็นสยาม
ยขึ้นไปทางเหนือตามแม่น้ำเจ้าพระยานะขึ้นไปที่สิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์แล้วก็ขึ้นไปถึงทางเหนือสุดก็คือหริภุญชัยนะ
นี่มันก็เมืองพันเมืองทั้งนั้นไงมันก็ไปทางตามแม่น้ำลำคลองแม่น้ำสายหลักๆแต่นั่นแหละคือจังหวัดของสยามทั้งนั้นไงเขามองไม่เห็น สยามไงเขาเลยไม่เข้าใจสิงห์บุรีก็ยังทุกวันนี้ก็ยังใช้ สิงห์บุรีอยู่ ชัยนาท สิงหปุระอะไรพวกนี้มันก็ แหม
ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะไปทางอีสานใต้แล้วต่อไปก็ขึ้นไปอีสานเหนือ ก็
จริงๆอ่ะ อย่างที่บอกเนี่ยเขาอธิบายถูกนะ มันก็ขึ้นไปทางที่เขาบอกอ่ะแล้วมันทะลุไปยันพม่า แล้วมันขึ้นไป12พันนาแล้วมันอ้อมไปทางสายไหมมันเข้าไปเนปาลเข้าไป ศรีลังกาเข้าไปอินเดียตอนบนแล้วก็ในส่วนนั้นอ่ะถ้าไปทางสายไหมมันจะขึ้นไปครอบคลุมอินเดียทางตอนบนแล้วก็ลงมาตรงภาคกลางเป็นอัสสัมรัฐอัสสัม พวกเนี้ยคนไทยทั้งนั้นเลยนะ เข้าไป ศรีลังกาเข้าไปเนปาลเข้าไป คนไทยทั้งนั้นอินเดียก็ไม่มีประเทศอินเดียตอนนั้นไม่มีประเทศอินเดียมันก็จะเป็นรัฐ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 เนี่ย ฟังดีๆนะอินเดียมันก็เป็นรัฐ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 ปกครองด้วยราชาราชาขี่ช้างกัน ในรัฐต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เขาพูดเมื่อกี้นี้ก็คือ มันก็จะมีสิงห์บุรีมีชัยนาทมี ขึ้นไปหริภุญชัยไป เมืองอุทัยธานีไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อินเดียก็เหมือนกันอินเดียมันไม่ได้มีประเทศมันก็จะไปรัฐนู้นรัฐนี้รัฐนั้นรัฐนั้นแต่การที่เราไปบอกว่าเราได้รับอิทธิพลจากอินเดียมาเนี่ยผิดเลยเพราะอินเดียไม่มีประเทศ ฟิลิปปินส์ไม่มีประเทศไม่มีประเทศอะไรใต้อุษาคเนย์มีแต่จักรวรรดิสยามหมายถึงเราอ่ะมีเมืองถึงพันเมือง รัฐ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 นั่นแหละหรือแคว้นแคว้นแคว้น เหมือนกันมันแปลว่าอาณาจักร มันแปลว่าเมือง ราชาแปลว่าเจ้าเมืองนะ มันทะลุไปอย่างนั้นเลยเป็นไปได้อะสมชายเป็นไปแล้วเพราะตัวอักษรมันทะลุไปแทบนั้นเลยแล้วคนไทยไปอยู่ที่ในเมืองต่างๆไอจังหวัดต่างๆที่ก่อนที่จะแยกเป็นประเทศเกิดใหม่ใต้อุษาคเนย์หลังยุคล่าอาณานิคมเนี่ยเมืองพันเมืองนั่นแหละคือสยามทั้งหมด อย่างสิงคโปร์นี่ก็ใช่นะ สิงคโปร์เวียดนาม กัมพูชา ประเทศเกิดใหม่ใต้อุษาคเนย์ทั้งหมดน่ะนั่นแหละคุณไปนับดูมีอะไรบ้างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ มันทะลุป้องไปอย่างนั้นมันปีอารยธรรมแบบนั้นน่ะ